งานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2567 เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ หลังจากทำพิธียกเสาโกเต้ง โดยไฮไลท์จัดขึ้นที่ศาลเจ้าต่างๆ ในเกาะภูเก็ตกว่า 50 แห่ง โดยศาลเจ้าแต่ละแห่งนั้นมีประวัติศาสตร์และความสำคัญต่อชุมชนชาวจีนในภูเก็ตมายาวนาน และจังหวัดภูเก็ตได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่ และจัดต่อเนื่องยาวนานเกือบ 200 ปี แต่ละวันจะมีพิธีแห่ของศาลเจ้าต่างๆ รอบเมือง โดยมีประชาชนจะออกมาตั้งโต๊ะบูชา และจุดประทัดตลอดทาง เป็นสีสันแห่งการประกอบพิธี และเป็นมนต์เสน่ห์ของเทศกาลถือศีลกินผัก
การถือศีลกินผักในครั้งนี้เนี่ย ประจำทุกปีเนี่ยของภูเก็ตจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็ที่จะให้เห็นว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง ซึ่งเวลาถึงฤดูถือศีลกินผักแล้วนี่จะเห็นว่าคนแต่งตัว ใส่เสื้อขาว กางเกงขาว ชุดขาวขาวหมดนะครับ แล้วคนที่ออกมาแห่ทั้งหมดเนี่ยมาด้วยหัวใจ ผมคิดว่าคาดว่า ประมาณสัก 80% เราได้รายได้400,000 กว่าล้านบาทแล้วในขณะนี้นะครับ ตามที่ทางข้อมูลจาก สมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
สำหรับบรรยากาศประเพณีถือศีลกินผักระยะเวลา 9 วัน 9 คืน มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ หลั่งไหลเข้ามาร่วมชมพิธี ตามถนนสายต่างๆ และมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลเจ้า พร้อมใจกันแต่งชุดขาวงดทานเนื้อสัตว์และถือศีล ส่วนในย่านเมืองเก่ามีการประดับไฟและประดับโคม นอกจากนี้ตามสองข้างทางจะเปิดเป็นร้านอาหารเจจำนวนมาก เพื่อให้ชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวได้เลือกรับประทาน ความยิ่งใหญ่และโดดเด่นของประเพณีถือศีลกินผักทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บรรจุจัดงานเทศกาลนี้เข้าไปอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวประจำปี ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศขึ้นบัญชีประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเมื่อปี 2561 สำหรับประเพณีถือศีลกินผักจะจัดไปจนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้